ครับวันนี้ก็วันที่สามแล้วนะทุกคน ก็เราจะทำการ เอ่อไปหาแร่กันหน่อยไหม อืม ไปหาแร่กันหน่อย ผมว่าผมจะไปหาบ่อลาวานะครับ แล้วก็ เพื่อทำ เอ่อประตู Nether ทิ้งไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากมันมีฟาร์มน้ำ infinity นะทุกคนก็สบายแล้วล่ะตอนนี้ เราก็จะทำบ่อปั๊มของเลยนะครับ ซอมบี้ ทำอะไรพี่ อืม ตีไม่โดน โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะ ลองไปหาบ่อลาวาแถวๆเขาดูนะ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า โอเค เราจะทำการหาบ่อลาวาเพื่อมาทำไอ้นี่นะทุกคนประตู Nether นะครับ แล้วก็จะหาเหล็กหาถ่านนะครับ โอเค ก็น่าจะง่ายแล้วเนาะประมาณนี้ เฮ้ย เอ้ย เจอแล้วบ่อลาวา เฮ้ย นี่ เย้ ได้บ่อลาวาแล้ว เอา ลาวาแม่งก็ไกลจากบ้านเหลือเกิน อืม เย้ เราเจอลาวาแล้วนะครับ ก็ง่าย ทำไมผมถึงตักลาวาทีละอันผมไม่เข้าใจกับตัวเอง ฮะ ชุบ นี่เราก็ทำประตู Nether ก่อน ก็วางน้ำมาตรงนี้ใช่ไหม ชุบ แล้วก็เอาลาวาใส่ นี่ก็ obsidian เอาทุย obsidian เฉย obsidian เอ่อ ตักน้ำไปทำตรงนู้นให้เป็น obsidian ให้หมดเลยดิ มันจะได้เหรอทุกคน เพราะว่ามันต้องเป็น ลาวามันเจอกับน้ำนะครับ ถ้าน้ำไม่เจอกับลาวามันจะกลายเป็นหิน ซึ่ง อ้าวทำไมไปรูวะ คิดกัน ยังไงดี เพราะว่าจะวางบล็อกไว้ตรงนี้ อ้าว ได้อยู่นะ แต่ว่า ไม่เข้าใจว่า ทำไมมันถึงไปวางข้างบนได้ ชุบ วาง ได้บล็อกละ อีกบล็อกนึงบล็อกนึง ชุบ อืม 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 ได้ดิ ได้ เอาไปวางไว้ตรงนู้นใช่ ที่จัดเก็บไม่เพียงพอนะครับ ก็ อี พี หนึ่งกับ อี พี สองผมยังไม่ได้ลงไง แล้วก็นะครับ พื้นที่โทรศัพท์ก็มีน้อยนะครับ ก็เนาะ ผมมันไม่ได้รวยไม่ได้อะไรมากมายนะ ก็ เป็นอย่างนี้แหละ ต้องใช้ สิบสอง บล็อกสินะ บล็อก bedrock สิบสอง บล็อก โอเค โอ้ยยุง อุ๊ย ตกลาวา อ้อย อ้อย ถึงตกลาวาไปก็ไม่เป็นไรครับพี่น้อง ไหนๆก็ต้องกลับบ้านอยู่แล้ว โอเค เอ้า วางผิดต้อง ต้องเป็นอีกแบบหนึ่งดิ เพราะว่ามันใจแค่สิบสองบล็อกงั้น ชุบ เราต้องทุบตรงนี้ออก ทุบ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 